ใช้ได้นะ
ดูดีเลยพี่
อันนี้แก้กินยาง คันนี้เป็น Isuzu D-Max Hi-Lander ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โช้คหน้าเป็น coil spring นะครับ เป็นรุ่นใหม่ไม่ใช่ torsion bar ลูกค้าเข้ามาด้วยอาการนะครับ กินยางด้านในทั้งสองข้าง ด้านหน้านะยางด้านในมาทางนี้ อันนี้คือกินยางด้านในทั้งสองข้างกินหนักมาก ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเบื้องต้นผมเช็คช่วงล่างแล้วนะครับ ผมเช็คช่วงล่างแล้วไม่มีอะไรหลวมนะครับ แต่ว่ายางกินเยอะก็เลยต้องเปลี่ยนยางไปด้วยคู่หนึ่งสองเส้นนี้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังวัดค่าตัวเลขว่ากินเพราะอะไรศูนย์เพี้ยนแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่กำลังวัดอยู่นะ วัดค่าเรียบร้อยนะครับคันนี้อ่าน่าจะตัวเลขกินยางด้านในแล้วก็รถจะมีไหลซ้ายเพราะว่านะครับเตอร์อ่ายังไม่ได้แล้วก็ camber ติดลบนะครับครึ่งประมาณครึ่งองศา toe รวมนะครับลบยี่สิบห้าอันนี้คือไม่ได้เลยเนี่ยมาดูทางนี้ครับเห็นไหม toe รวมลบยี่สิบห้า camber ติดลบมันก็เลยเดี๋ยวก็ขับไม่ดีดึงซ้ายรุนแรงแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวช่างเอกจัดการให้จะตั้งค่าให้กินยางน้อยที่สุดนะครับนั่นแหละไปลุยสำหรับ Hi-Lander นะครับที่เป็น coil spring มันจะมีตัวปรับทั้งหมดสี่ตัวนะครับนี่ตัวแรกนะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวนั้นตัวที่สองนะครับช่างบอยช่างน้อยชี้สองนะครับตัวนู้นตัวที่สามแล้วตัวด้านหน้าตัวที่สี่ตัวหน้านี้ตรงนี้พอดีนี้มันบังอยู่นะเป็นตัวที่สี่คือทุกตัวที่ชี้ให้ดูเขาเรียกว่า camber และ caster ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าเป็นแค่ camber หรือ caster ตอนนี้เราจะมาปรับค่า camber และ caster ให้มันกินยางน้อยแล้วก็ขับดีนะครับไม่ไหลซ้ายรุนแรงอย่างที่ตอนมานะครับ ตอนนี้เราจะดึง camber และ caster ครับคือมันอยู่ในส่วนเดียวกัน camber และ caster ลูกเบี้ยวนะครับทั้งหมดทั้งสี่นะครับทีนี้เราก็ต้องเลือกปรับเอาถ้าดูเป็นก็ง่ายหน่อยดูไม่เป็นก็ยากหน่อยดึงเข้าหาตัวนี่ทำ camber ให้มันจากติดลบนะมันบวกลงนะครับอ่าดึงมา ดึงมา มาอีกอีกพอล็อกไว้ก่อนเพื่อนเห็นไหมตอนนี้ toe มันเอาอยู่นะครับเอาก็คือ toe หน้ามันบานเด้อเราจะปรับ toe เข้ามานะครับนี่มันไม่ได้ครับศูนย์เพี้ยนเยอะแล้วกินยางเยอะนะครับเราจะปรับ toe เข้ามา นี่เราจะปรับ toe มาดูนะดูที่ตานะ toe เอาอยู่นี่เราจะหัดเข้ามันจะหุบเข้าเห็นไหม หุบไหม ดูที่กล้องดูที่ล้อนะมันหุบเข้าหุบเข้านะ นี่เราทำ toe เข้ามาครับ คือแบบเพี้ยนเยอะมากเลยกินยางเยอะอันนี้ครับอ่าพอได้แล้วนะครับ ตอนนี้ล้อมันติดลบอยู่ติดลบก็คือพับเข้าด้านในครับอ่ะชะน้อยจากการดึงดูนะเห็นไหมออกแล้วนะอันนี้คือแก้กินยางจริงๆครับเห็นไหมครับ อีก อีก นะขยับมาเพื่อนมาอีก พอล็อกไว้นะครับเห็นไหมขยับออกมาเห็นได้ชัดนี่คือแก้จริงๆนะครับนะเราไล่ปรับให้ทุกตัวนะครับนั่นแหละคือห้ามรีบรีบไม่ได้ ออกยังมุม toe ตรงนี้เอาอยู่เอาก็คือหน้าบานนะครับเราจะปรับเข้าตอนนี้มันบานเยอะเกินไปครับจากการชะน้อยดึงเข้ามา เห็นไหมเพื่อนมันขยับเห็นไหม มันเข้าเห็นไหมเข้ามาแล้วนะอ่าน่าจะได้ตัวเลขแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะดูตัวเลขครั้งหนึ่งแต่คงไม่ให้ได้ดูนะครับมันเป็นสูตรของทางร้านครับแวบนะครับ เอาจริงๆนะตอนนี้คือวัดไปหลายรอบแล้วตัวเลขก็เริ่มใกล้เคียงนี่ก็ยังไม่ได้ยังไล่ปรับอยู่นะครับมันไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะครับถ่ายทั้งหมดก็จะนานหน่อยนะครับโอเคโอเคล็อกเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวก็จะวัดอีกรอบหนึ่งเพราะตรงนี้ตัวเลขเริ่มเริ่มได้แล้วนะครับขับนิ่งกว่าเดิมแน่นอนอ้าวนี่ตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองความนิ่งกันนิ่งกว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็กินยางน้อยกว่าเดิมแน่นอนนะครับไปอันนี้เป็นการที่ตั้งศูนย์แก้กินยางและเปลี่ยนยางสองเส้นนะครับเบื้องต้นผมลองแล้วนิ่งแล้ว นี่รอลูกค้าดูตอนมากับตอนกลับเป็นไงลูกค้า
โอ้โหตอนมาเย็นเลยครับบนรถ <laughs> อยู่
ตอนกลับเป็นไงแตกต่างไหม
นิ่มนิ่มนิ่มดีขึ้นครับ
นิ่งกว่าเดิมป่ะ
ขับง่ายดีครับ
รู้สึกไหม
ผมว่าดีขึ้นนะครับ
มันคล่องกว่าเดิมไหมเวลาขับ
ผมว่าโอ้ก็ดีกว่าตอนมาใช่ครับ
มัน smooth ไหม ดีขึ้นเนาะ
ดี
ใช้ได้นะ
โดดีเลยพี่
อันนี้แก้กินยางให้เรียบร้อยต้องหมั่นสลับยางทุกหมื่นโลด้วย
ครับผม
โอเคนะพวงมาลัยตรงไหมครับ
โอเคพี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตรงนะ นิ่งเลยนะ
ใช่ใช่เพราะตอน
นี่จะปล่อยมือแล้วเนี่ย
เพราะตอนแรกเพราะตอนแรกมาปล่อยแบบอย่างเงี้ยแม่งเอียงซ้ายละกินแบบแท้ๆละ
อ่า นี่นิ่งเลยเนาะ
โอเคเลยครับ
อ่าถ้าดีไงของนิโป้เลยครับ
เยี่ยมเลยครับ
อ่า โอเคช่างเอกไปก่อนครับมาได้ห้ามรีบถ้ารีบไม่ต้องมาครับนิ่งแล้วสบายใจกินยางน้อยนะครับตอนนี้